สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Your Comment ครับ วันนี้เราจะมาฟังเกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์ซ้อนคอมเมนต์ครับ เวียดนามเขาก็แปลคอมเมนต์ไทยนะครับ ลงช่อง YouTube ของเขา แล้วผมก็ไปแปลคอมเมนต์ของเวียดนามในช่อง YouTube นั้นอีกทีนึงครับโอ้โหงงไหมครับ ก็เรื่องราวเริ่มจากช่อง YouTube ของเวียดนาม เขาเอาคลิปของหนุ่มลาว คือเขาเข้าใจว่าหนุ่มลาวคนนี้เป็นคนไทยนะครับ ช่อง YouTube เวียดนามเอาคลิปของหนุ่มลาวที่ไปรีวิวรถไฟฟ้าที่ฮานอย โดยคลิปของหนุ่มลาวคนนี้คนไทยไปคอมเมนต์ก็จะชื่นชมประเทศเวียดนามกันเยอะมากเลยครับ เวียดนามเขาก็เลยเอาคอมเมนต์นั้นมาแปล ช่องของเวียดนามก็เอาคอมเมนต์ของคนไทยที่ชมเวียดนามนั้นมาแปลให้ชาวเวียดนามได้ฟัง โดยคอมเมนต์ส่วนมากที่เขาคัดมาเขาก็คัดมาแต่คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่ชื่นชมเวียดนามครับ ส่วนคอมเมนต์แย่ๆหรือคอมเมนต์เชิงลบเขาก็ไม่เอามาแปลนะครับเขาก็ โดยคอมเมนต์ที่เขาเอามาส่วนมากก็จะชื่นชมว่าเอ้ยเวียดนามเจริญกว่าไทยอะไรประมาณนี้นะครับที่ผมฟังดู เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่เขาชมเวียดนามให้ฟังบ้าง 2-3 คอมเมนต์นะครับ แล้วค่อยไปฟังคอมเมนต์ของเวียดนามอีกทีนึง เริ่มต้นคอมเมนต์ที่คนไทยชมเวียดนามนะครับ คนไทยคนแรกเขาชมเวียดนามเขาบอกว่า บ้านเมืองเขาสะอาดดีเนอะ ไม่มีสายไฟพันข้างถนน ดูสะอาดตามากๆ พัฒนาไปเยอะมากๆ น่าไปเที่ยว ที่สำคัญต้นไม้ข้างทางก็เยอะมาก ช่วยเป็นร่มกันแดดให้คนเดินถนนได้เป็นอย่างดี ไทยเราควรจะเป็นเยี่ยงอย่าง คอมเมนต์ที่2ที่ชมเวียดนามครับ เขาเริ่มต้นช้ากว่าเรานะอย่าลืม เขาช้าแต่ชัวร์ดีกว่ารวดเร็วแบบฉาบฉวยอย่างที่เรากำลังเดินตามฝรั่งอยู่ ที่เราเห็นมันเป็นภาพลวงตา ดูเผินๆเราดีกว่าอันนั้นจริง ดูให้ลึกๆ เราก็รู้ว่าโครงสร้างของระบบราชการของเรานั้นผุกร่อน รอวันพังทลาย เพราะการคอร์รัปชันเล่นพวกมากเกินไป พวกเขาการศึกษาปลูกฝังเด็กๆดีกว่าของเรา คนของเขารักชาติขยันอดทน สิ่งเหล่านี้ตรงข้ามกับเรา คอมเมนต์ที่3ที่คนไทยชมเวียดนามครับ เวียดนามแต่ก่อนล้าหลังเราเป็น100 ปี เดี๋ยวนี้บางอย่างเจริญกว่าเราไปแล้ว คอมเมนต์ที่4ที่คนไทยชมเวียดนามครับ ผมเคยฟังคุณวิกรมพูดถึงคนเวียดนาม mindset เขาดีมากๆ คนเวียดนามเลิกงานจะวิ่งเข้าร้านพวกเสริมความรู้ภาษาอังกฤษหรือทักษะต่างๆ เพื่อเอาไว้ใช้ทำงาน ช่วงที่ฐานการลงทุนหลังๆย้ายมาเวียดนาม แต่คนไทยวิ่งเข้าร้านเหล้าร้านอาหารกินอาหารขยะกันเยอะ คนเวียดนามมักจะกินผักกันซะเยอะ ไกด์เคยบอกว่าเวียดนามถึงมีโรงพยาบาลน้อย <laughs> เวียดนามมีโรงพยาบาลน้อยเพราะเวียดนามกินผัก เป็นไงล่ะคิดได้ไงมันใช่หรือเปล่าเนี่ย อีกคอมเมนต์หนึ่งที่คนไทยชมเวียดนามนะครับเขาพูดถึงสถานีรถไฟของเวียดนามเขาบอกว่างามตาโอโถงสัญลักษณ์ความเจริญของเมืองใหญ่ ต่อไปจะมีระยะทางมากขึ้นเรื่อยๆ การเจริญเติบโตของกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ยินดีกับประเทศเวียดนามและประชาคมอาเซียน ครับนั่นคือตัวอย่างคอมเมนต์ของคนไทยที่ชมเวียดนามนะครับซึ่งคอมเมนต์ที่ชมเวียดนามมีประมาณ 20-30 คอมเมนต์ครับเขาคัดมาจากคอมเมนต์ที่ชมเวียดนามนะครับ พอคนเวียดนามได้ฟังคอมเมนต์เหล่านี้แล้วเขาเวียดนามเขาก็ใจฟูครับโอ้โหใจฟูมาก แล้วหลังจากนั้นคนเวียดนามก็มาคอมเมนต์กันอีกเพียบเลยครับในคลิปของคนเวียดนามก็มีคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันเพียบเลยเดี๋ยวเราจะมาฟังคอมเมนต์ของคนเวียดนามครับหลังจากที่เขาได้ดูคลิปว่าเฮ้ยคนไทยชมประเทศเขานะ คนเวียดนามเขาจะรู้สึกยังไงว่าเฮ้ยมีคนไทยมาชมเวียดนามเว้ย คอมเมนต์แรกของคนเวียดนามครับเขาบอกว่าต้องบอกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเราตามหลังไทยแต่ตอนนี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าอ๋อเจ้าของคลิปใน YouTube นั้นเขาเป็นคนลาวไม่ใช่คนไทยแต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็นของคนไทยตอนนี้มียูทูบเบอร์ชาวลาวมาไทยเยอะแล้วการเขียนภาษาไทยของเขาก็ถูกต้องประมาณ 70% จะเห็นได้ว่าในคลิปสั้นของเขายังคงพูดเป็นภาษาลาวและคนลาวก็ดูรายการทีวีไทยและรู้ภาษาไทยด้วย ว้าวนี่คือเรื่องสุดยอดมากคนลาวทำคลิปเชียร์เวียดนามและก็มีคนไทยมาเชียร์เวียดนาม คอมเมนต์ถัดไปครับของคนเวียดนามคนนี้เขาก็บอกว่าเวียดนามพัฒนาไปอย่างมหัศจรรย์ตอนผมอยู่ชั้นประถมพ่อแม่จะซื้อเสื้อยืดไทยยี่ห้อตราจระเข้ให้ผม และผมก็ประหลาดใจแต่ตอนนี้เวียดนามเรามีเสื้อของเราเองแล้วเรื่องราวของผมเกิดขึ้นในยุค 86 นะครับ 1986 เวียดนามคนนี้เขายังซื้อเสื้อยืดยี่ห้อตราจระเข้ของไทยอยู่แต่ตอนนี้เขาซื้อเสื้อยืดยี่ห้อของเวียดนามแล้ว เขาภูมิใจประเทศเขา คอมเมนต์ถัดไปครับฝรั่งเศสอเมริกาจีนญี่ปุ่นออสเตรเลียฟิลิปปินส์ไทยและเกาหลีเดินทางมาเวียดนามเพื่อออกแบบและก่อสร้างสิ่งต่างๆก่อสร้างอย่างรวดเร็วนั่นเป็นเรื่องปกติถ้าไม่ใช่เพราะสงครามเวียดนามจะยิ่งใหญ่กว่านี้เวียดนามเก่งที่สุดเสมอ คอมเมนต์ถัดไปเวียดนามพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวครับเขาบอกว่าในความคิดเห็นของฉันสิ่งที่พิเศษพวกเขาบอกว่าทำไมเวียดนามมีนักท่องเที่ยวน้อยกว่าเมื่อเทียบกับประเทศไทยพูดจริงๆแล้วในเวียดนามทุกวันนี้การท่องเที่ยวไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดในประเทศมันเป็นเพียงเรื่องหนึ่งเท่านั้นอุตสาหกรรมที่มีส่วนช่วยการเติบโตทางเศรษฐกิจนี่คือการผลิตทำให้สินค้าต่างๆส่งออกไปทั่วโลกเช่นสินค้าเกษตรเครื่องนุ่งห่มรองเท้าอาหารทะเลปิโตรเลียมอิเล็กทรอนิกส์และอื่นๆการท่องเที่ยวเป็นเพียงอันดับ2เพราะเมื่อประเทศขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวรายได้จากการท่องเที่ยวถือว่าอันตรายมากดูอย่างช่วงโรคระบาดโควิด -19 สิพิสูจน์แล้วว่าเศรษฐกิจไทยซบเซาเพราะรายได้จากการท่องเที่ยวติดลบเป็นอันตรายอย่างมากต่อประเทศ ประเทศไทยจะล้มละลายได้ง่าย แต่เวียดนามเรากลับไม่คิดเดินตามเส้นทางนั้น พวกเรามีมืออาชีพที่หลากหลายในด้านต่างๆเหมาะสมกับการพัฒนาประเทศทางด้านอุตสาหกรรมโดยทั่วไปแล้วเวียดนามก็จะเข้มแข็งในทุกเรื่อง เขาบอกว่าประเทศไทยมุ่งเน้นแต่การท่องเที่ยวอย่างเดียวส่วนเวียดนามในอุตสาหกรรมต่างๆเขาเจริญรุ่งเรืองทุกเรื่องไม่เหมือนไทยมุ่งเน้นแต่การท่องเที่ยว คอมเมนต์ถัดไปครับ ฉันยังไม่มีโอกาสมาเมืองไทยเลย แต่ฉันภูมิใจที่อยู่ฮานอย ยินดีที่ได้รับคำชม แต่ยังมีอะไรอีกหลายอย่างให้ทำอีกมาก ฉันหวังว่าสักวันหนึ่ง ประเทศไทยจะตามหลังเรา แต่ประเทศไทยก็ต้องเป็นมิตรกับเราด้วย อย่าคิดว่าเราเป็นคู่แข่ง คอมเมนต์ถัดไปครับ ประเทศไทยมีเพียงเมืองหลวงเท่านั้นที่เป็น the best ส่วนท้องถิ่นอื่นๆ มีขนาดเล็กมากและล้าหลัง ส่วนเวียดนามก็มีเมืองใหญ่กระจายอยู่หลายเมืองทั่วประเทศ เวียดนามยังมีขนาดใหญ่กว่ามาก เวียดนามพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันและทันสมัยมากขึ้นในทุกๆเมือง ก็มีคนไทยมาตอบครับ คนไทยเขาก็บอกว่าในเมืองต่างๆในประเทศไทยถูกแทนที่ด้วยโครงการสร้างรถไฟทางคู่ และที่สำคัญรถไฟความเร็วสูง และทางด่วนไทยมีถึง 4 เลนถึง 6 เลน และต่างจังหวัดของไทยก็มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ใจกลางเมืองเกือบทุกๆเมือง มีคนไทยอีกคนหนึ่งมาตอบอีกนะครับ คนไทยคนนี้เขาก็บอกว่าคุณดูถูกประเทศผมมาก ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ถ้าคุณรู้จักพัทยาคุณจะเห็นว่าเมืองนี้กำลังจะมีโครงการโมโนเรลรองรับผู้โดยสาร และประเทศไทยมีรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราชหนองคาย 600 กิโลเมตร เฟส 1ก่อสร้างเร็วๆนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว ประเทศไทยมีมอเตอร์เวย์ 6 เลนถึง 12 เลน กรุงเทพโคราชหนองคาย คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับ เขาบอกว่าทัวร์ไทยราคาถูกมาก แต่ถ้าคุณลองไปสักครั้ง คุณจะหลงรักเวียดนามมากขึ้น อ๋อ หมายความว่าทัวร์ไทยถูกก็จริง แต่พอไปไทยเสร็จแล้วครั้งเดียวหลังจากนั้นแหละ คุณไม่อยากมาเที่ยวไทยแล้ว คุณจะรักเวียดนามมากขึ้น <laughs> จริงหรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมคนเวียดนามถึงชอบขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะการขี่มอเตอร์ไซค์นั้นฟรีกว่า และไปเที่ยวได้ทุกที่ อ๋อ สะดวกสบาย คือเขาก็มาพูดนะ บอกว่าเฮ้ย ทำไมเวียดนามมีแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ก็ไม่ค่อยมี รถไฟฟ้าก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าเอ้ยจริงๆแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มันฟรี ไปไหนก็ได้สบายๆ ไปได้ทุกที่ มอเตอร์ไซค์เวียดนามดีดีดี คอมเมนต์ถัดไปครับ คนเดินทางในสถานีรถไฟเวียดนามน้อยมาก เนื่องจากมีรถไฟเพียงหนึ่งสาย แต่เมื่อไหร่ที่รถไฟและรถไฟใต้ดินเรามีความพร้อมมากขึ้นและมีความหนาแน่นหลายๆสาย เราก็จะสามารถเปลี่ยนนิสัยการขี่มอเตอร์ไซค์ได้ อ๋อ คนเมื่อกี้เขามาคอมเมนต์เกี่ยวกับว่ามอเตอร์ไซค์เวียดนามนิยมขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้เคยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพอรถไฟเรามีเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนจากขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่รถไฟฟ้าเองแหละ แล้วก็มีคนไทยมาตอบนะครับ คนไทยบอกว่า 20 ปีเวียดนามสร้างรถไฟฟ้าได้1สาย มีอะไรน่าภูมิใจ ในขณะที่ 20 ปีนั้นประเทศไทยสร้างรถไฟฟ้าได้ 8 สาย ตอนนี้รู้สึกน่าจะเป็น 10 สายแล้วมั้งครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ เวียดนามเขาบอกว่า ฉันเห็นว่าในวิดีโอนั้นเขาวิจารณ์ว่ารถไฟเราไม่มีคนทำความสะอาด คอมเมนต์ถัดไปของเวียดนามครับ ประเทศไทยกำลังถูกเวียดนามไล่ล่ามากขึ้นเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเวียดนามจะแซงพวกเขาไป คนไทยคนที่หนึ่งก็มาตอบครับ ได้ยินเรื่องนี้มา 20 ปีแล้ว คนไทยคนที่สองก็มาตอบครับ อย่าไปขัดจังหวะเขาพี่ ปล่อยให้เขาฝันไป <laughs> คนไทยคนแรกบอกได้ยินมา20 ปีแล้ว คนไทยคนสองบอกอย่าไปขัดอย่าไปขัด คอมเมนต์ถัดไปครับ เวียดนามเขาบอกว่าตอนนี้เวียดนามดีกว่าไทยแลนด์ในหลายๆด้าน คนไทยก็มาตอบครับ เรื่องอะไรบ้าง บอกมาสิ ไม่ตอบไม่ตอบ เขาถามว่าเรื่องอะไรบ้างก็เงียบกริบเลย หลังจากนั้นก็มีคนเวียดนามมาคอมเมนต์ครับ คนเวียดนามคนนี้เขาบอกว่าทำไมคนไทยถึงกังวลเรื่องสายไฟบนท้องถนนในถนนเวียดนามอยู่เสมอ มีคนมาตอบครับ เพราะในกรุงเทพสายไฟมีความหนาแน่น มีความกระจุกตัว มีความวุ่นวายยุ่งเหยิง แล้วก็ปิดท้ายคอมเมนต์ของเวียดนามครับ คอมเมนต์แบบแย่ๆ เกี่ยวกับประเทศไทยครับ เขาบอกว่าเวียดนามไม่มีอุตสาหกรรมบริการทางเพศ ดังนั้นนักท่องเที่ยวจึงมาเวียดนามน้อยกว่าไทย <laughs> ความคิดเห็นเวียดนามเขาก็ยังเป็นเวียดนามอยู่ดีนะน้อยคนมากที่จะชมประเทศไทย จริงๆแล้วคลิปนี้ผมก็อยากหาคัดคอมเมนต์ที่แบบชมประเทศไทยมาอ่านเหมือนที่เวียดนามเขาคัดคอมเมนต์ดีๆมาบ้างนะ แต่ผมอ่านดูแล้วว่าคอมเมนต์ทั้งหมดไม่มีคอมเมนต์ที่ชมประเทศไทยเลย <laughs> ผมหาไม่เจอจริงๆคอมเมนต์ที่เวียดนามชมไทยครับ นั่นแหละเราก็ฟังความ real ๆครับฟังความจริงไหมครับ ถ้าเขาคอมเมนต์เรื่องดีๆมาเราก็อ่าน ถ้าเขาคอมเมนต์เรื่องแย่ๆมาเราก็อ่านครับ คอมเมนต์ก็คือคอมเมนต์นะครับ ไม่ใช่ข้อเท็จจริง มันอยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็มุมมองของแต่ละคนครับว่าเขาจะคิดเห็นยังไง บางคนก็ความคิดเห็นดี บางคนก็ความคิดเห็นไม่ดีครับ ฟังเพื่อความบันเทิงหรือฟังเพื่อฆ่าเวลาไปแล้วกันครับ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ